สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวของ Gucci นะคะ แบรนด์แฟชั่นที่เรียกว่าเป็นตำนานบทหนึ่งเลย
ครับผม
วันนี้เราจะมาดำดิ่งกันค่ะ กับการเดินทางอันยาวนาน จากร้านเครื่องหนังเล็กๆ ในฟลอเรนซ์จนกลายเป็นไอคอนระดับโลก ผ่านทั้งช่วงรุ่งโรจน์วิกฤตต่างๆ แล้วก็เอ่อความท้าทายล่าสุดที่กำลังเผชิญอยู่
ใช่ครับ รวมถึงการปรับทัพครั้งสำคัญที่น่าจับตามองมาก
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยนะคะ มีทั้งประวัติศาสตร์ นวัตกรรมที่แบบว้าวมาก การเปลี่ยนผู้นำที่พลิกโฉมแบรนด์ไปเลย แล้วก็ตัวเลขผลประกอบการกลยุทธ์ต่าง
ๆ คือภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาหัวใจสำคัญออกมา ว่าอะไรคือ ดี เอ็น เอ ที่ทำให้ Gucci ยืนหยัดมาได้ แล้วจุดเปลี่ยนคืออะไร อนาคตจะเป็นยังไงต่อ
ๆ ใช่เลยค่ะ เปิดเรื่องด้วยเกร็ดน่าสนใจก่อนเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ
รู้ไหมคะว่าไอเทมสุดคลาสสิก อย่างกระเป๋า Bamboo เนี่ยที่เห็นกันบ่อย
ครับ ที่เป็นไม้ไผ่ตรงหูจับ
ๆ ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วมันเกิดจากความจำเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโน่นเลย ที่แบบวัตถุดิบมันขาดแคลน
อ๋อเหรอครับ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาตามรอยกันค่ะ เริ่มจากจุดกำเนิดก่อน Guccio Gucci ก่อตั้งแบรนด์ปี หนึ่งเก้าสองหนึ่งเอ่อได้แรงบันดาลใจจากกระเป๋าเดินทางหรูๆ ของแขกที่โรงแรมซาวอยลอนดอน
ครับผม
แต่จุดที่มันแบบพีคจริง ๆ คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนี่แหละค่ะ การขาดแคลนหนังทำให้ Gucci ต้องหาทางออก
ก็คือต้องสร้างสรรค์จากข้อจำกัด
ใช่ค่ะ แล้วก็สร้างสรรค์สุดๆ ด้วยการหันไปใช้ไม้ไผ่ มาทำเป็นหูจับกระเป๋าแทน จนกลายเป็น Bamboo Bag ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากข้อจำกัดกลายเป็นเอกลักษณ์ไปซะงั้น
อือฮึแล้วก็ลาย Double G หรือ จี จี Monogram บนผ้าใบก็มาจากช่วงนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากความจำเป็นเหมือนกันเลย
ครับ และความสุดยอดคือไอคอนเหล่านี้มันอยู่ยงคงกระพันจริง ๆ นะครับ อย่างกระเป๋า Bamboo เนี่ย จากแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมไปเลย
อือหือ
ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แต่ละยุคก็เอามาตีความใหม่ตลอด มันโชว์ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของแบรนด์ได้แบบน่าทึ่งมาก
จริงค่ะ แล้วมีอีกอันนึงรองเท้า Horsebit Loafer
อ่า อันนี้ก็ตำนานปี หนึ่งเก้าห้าสาม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งเก้าห้าสาม อันนี้คือการผสมความหรูความสบายได้แบบลงตัวสุด
ครับผม ฮิตข้ามเพศ ข้ามวัฒนธรรมเลย ตั้งแต่ดาราฮอลลีวูดใส่ไปจนถึงนักธุรกิจวอลสตรีท
ๆ มีชื่อเล่นให้ด้วยนะ Deal Sleds รองเท้าปิดดีล อะไรแบบเนี้ย
<laughs> ใช่ครับ สะท้อนเสน่ห์ที่เป็นสากลจริง
พอพูดถึงการปรับตัว การเปลี่ยนผู้นำนี่มีผลมหาศาลกับ Gucci เลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ
อย่างยุค Tom Ford ช่วงปี เก้าสิบสี่ ถึง สองพัน สี่ ตอนนั้น Gucci นี่แบบเกือบจะล้มละลายแล้วนะคะ
ครับ สถานการณ์ย่ำแย่มาก
แต่ฟอร์ดเข้ามาคือพลิกเกมเลยด้วยสไตล์ที่แบบเซ็กซี่เย้ายวนที่มันใช่มากๆสำหรับยุค เก้าสิบ
ใช่ครับ สไตล์นั้นมันโดนใจคนยุคนั้นจริง
ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดเลย กอบกู้แบรนด์กลับมาได้แบบไม่น่าเชื่อ
ๆ เป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากครับ แล้วพอตัดภาพมาที่ยุค เอ่ออล s ซานโดรมิเชล ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสอง
เออ อันนี้ก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งเลย
ใช่ครับ ปรากฏการณ์จริง ๆ เขามาพร้อมกับสไตล์ Maximalism คือแบบ
อืม
จัดเต็มประโคมทุกอย่าง
อืม แล้วก็geek chic ความแปลกที่สวยงาม
ครับผม ซึ่งมันไปแตะถูกจุดของคนรุ่นใหม่พวก Gen Z กับ Millennials ที่อยากแสดงตัวตนเบื่อความหรูแบบเดิม
Gucci เลยกลายเป็นเหมือนกระแสวัฒนธรรมไปเลยช่วงนั้นไม่ใช่แค่แบรนด์แฟชั่น
ๆใช่ครับ ยอดขายนี่พุ่ง สาม เท่าเลยนะ
โห เยอะมาก แต่ก็นั่นแหละนะคะ มันก็สร้างฐานลูกค้าที่ผูกติดกับสไตล์เฉพาะตัวของมิเชลแบบเหนียวแน่นมาก
ครับพอเปลี่ยนแนวทางปุ๊บ ก็อาจจะมีผลกระทบ
แล้วก็มีจริง ๆ ค่ะ เหมือนหนังคนละม้วนเลย พอมาถึงช่วงปี สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา Gucci กลับเจอวิกฤตอีกครั้ง ตัวเลขนี่น่าตกใจมากนะคะ
ครับหนักหน่วงทีเดียว
ยอดขายลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์กำไรหดไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคือมันสวนทางกับตลาดแบรนด์หรูโดยรวม แล้วก็คู่แข่งสำคัญอย่าง Hermes ที่ยังไปได้สวยอยู่เลย
ครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นปัญหาของ Gucci เองจริง ๆ ไม่ใช่ภาพรวมตลาด
แล้วเขามองว่าสาเหตุมันคืออะไรคะ
นักวิเคราะห์มองว่ามีหลายปัจจัยผสมกันครับ อย่างแรกเลยคือ การเปลี่ยนแนวทางค่อนข้างกระทันหัน ไปสู่ Quiet Luxury
ความหรูแบบเงียบ ๆ ไม่ตะโกน
ใช่ครับ เน้นคุณภาพดีไซน์เรียบแต่มีdetail ภายใต้ซาบาโตเดซาโน ซึ่งเอ่อมันอาจจะไม่ถูกใจลูกค้ากลุ่มเดิมที่รักความจัดจ้านของมิเชล
อืม เข้าใจได้ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องความไม่สอดคล้องระหว่างดีไซน์บนรันเวย์กับสินค้าที่วางขายจริง ๆ ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ครับ นอกจากนี้การพึ่งพากลุ่มลูกค้าที่เรียกว่า aspirational
กลุ่มที่แบบใฝ่ฝันอยากใช้แบรนด์แต่ยังไม่ได้รวยมาก
ใช่ครับ กลุ่มนี้จะอ่อนไหวต่อราคาและภาวะเศรษฐกิจมากกว่า พอเศรษฐกิจไม่ดี กลุ่มนี้ก็ชะลอการซื้อก่อนเลย
บวกกับตลาดจีนที่เคยเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ ก็เริ่มแผ่วลงด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลายปัจจัยมันประจวบเหมาะกันพอดี วิกฤตครั้งนี้ก็เลยเหมือนบีบให้ Gucci ต้องเดิมพันครั้งใหญ่อีกรอบ
ครับผม
ซึ่งก็นำมาสู่การตัดสินใจที่ฮือฮามาก การดึงตัวเดมนาใช่ครับ เดมนาที่เคยสร้างปรากฏการณ์ให้บาเลนเซียกามาก่อน
ด้วยสไตล์ที่ท้าทาย ผสม streetwear เข้ากับความหรู ให้มาเป็นผู้นำคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้
เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ ครับ และที่น่าสนใจคือตำแหน่งใหม่ของเดมนาเนี่ยคือผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ Artistic Director ไม่ใช่ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ Creative Director แบบเดิม
เอ๊ะ มันต่างกันยังไงคะ
คือ อาจจะตีความได้ว่า Kering บริษัทแม่ ต้องการเข้ามามีบทบาทในการควบคุมทิศทางเชิงพาณิชย์มากขึ้น หรือวางกลยุทธ์สินค้าให้มันสอดคล้องกับการตลาดมากขึ้น ควบคู่ไปกับวิสัยทัศน์ด้านดีไซน์ของเดมนา
อ๋อ เหมือนคุมทั้งภาพรวมศิลป์และกลยุทธ์การขายมากขึ้น
ประมาณนั้นครับ อาจจะเป็นการพยายามหา balance ใหม่
อืม ก็น่าสนใจค่ะ
ถ้าให้สรุปภาพรวม Gucci ก็เหมือนบทเรียนธุรกิจแฟชั่นชั้นดีเลยนะครับ มีครบเลยทั้งความสำเร็จ นวัตกรรมที่เกิดจากข้อจำกัด แต่ก็มีความเปราะบางอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ความท้าทายใหญ่หลวงก็คือการหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างการรักษาตำนาน มรดกของแบรนด์ กับการตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ที่เปลี่ยนไปเร็วมาก
แล้วก็แรงกดดันเรื่องตัวเลขทางเงินอีก
ใช่ครับ อันนี้หนักหน่วงเสมอ การดึงเดมน่าเข้ามาก็คือความพยายามครั้งล่าสุด ที่จะหาจุดสมดุลที่ว่านี้ให้เจอ
ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า การนำทัพของเดมนาบวกกับโครงสร้างองค์กรที่อาจจะเปลี่ยนไปเนี่ย จะสามารถพา Gucci กลับมายืนหนึ่งได้ไหม ทั้งในแง่ความคิดสร้างสรรค์ที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรม แล้วก็ผลกำไรที่แข็งแกร่งเหมือนที่เคยทำได้ในอดีต
ครับ หรือนี่จะเป็นเพียงอีกบทหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ในมหากาพย์ที่ชื่อว่า Gucci เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราติดตามกันต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ